สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้มาพบกันนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์และก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สิบห้า นะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเนาะวันก่อนนะครับพี่ๆวันก่อนเนี่ยยังมาคู่กันอยู่เลยนะครับหลุดอีกแล้วนะครับพี่ๆเนาะสำหรับหวยลาวสตาร์นะครับ เมื่อวานผมให้แปดกับสี่ผลที่ออก หกเจ็ดศูนย์หนึ่งเก้า นะครับพี่ๆ ก็หลุดไปนะครับเนาะก็ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับเนาะมาไม่ต่อเนื่องเลยนะครับ ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับของเราก็อย่างที่ผมแจ้งไว้ก่อนในหลายคลิปว่าลาวสตาร์ วี ไอ พี เนี่ยก็ถือว่าเดินดีนะครับพี่ๆเนาะไม่มาสายรูดหรือว่าตัวตัวเจาะก็มาเลขเด่นนะครับอย่าง อย่างเมื่อวานนี้ก็มาสายเจาะเนาะผมให้หกกับสองผลที่ออกสามหกหนึ่ง กับ ห้าเก้าสองไม่มาเนาะแต่ว่าท่านใดที่เอาหกไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หกหนึ่งตรงๆนะครับในตัวเจาะ นะครับ ส่วนในลาวสตาร์เนี่ยต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ๆเนาะ แนวทางวันนี้นะครับผม ชื่นชอบนะครับแล้วค่อยตามเนาะแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับผม สำหรับนะครับ แนวทาง แนวทางของวันที่สิบห้านะครับ ขอให้ปังๆนะครับพี่ๆน้องแอดก็อยากให้พี่ๆสมาชิกมีโชคกันนะครับเนาะ หวยลาวสตาร์นะครับให้ไปที่ เลขเก้ากับเลขห้านะครับ สายรูดให้ไปที่ เลขห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ด สามตัวนะครับผม เก้า ห้าศูนย์นะครับ นี่เลยนะครับหวยลาวสตาร์เนาะ ส่วน ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้ไปที่เลขศูนย์ กับเลขหก สายรูดให้ไปที่เลขหก หกสาม หกห้า หกเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า สามตัวผมให้ไปที่ ศูนย์หกเก้า นะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับชื่นชอบนะครับในรอบไหนนะครับก็ขอให้พี่ๆสมาชิกมีโชคในตัวเน้นตัวเจาะนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับกับการสนับสนุนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเป็นกำลังใจให้แอดนะครับท่านใดนะครับเป็นสมาชิกใหม่เนาะยังไม่มีมีบ้านเสี่ยงโชคหรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรี ก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับเข้ามาทักทายสอบถามกันได้นะครับคลิปนี้ กราบสวัสดีครับ